มาโอเคกราบสวัสดีนะครับผมอ่าวันนี้เราอยู่เกม Line Rangers นะแล้ววันนี้เราก็จะมาเปิดหมดเลยเนาะอ่าเปิดหมดเลยแล้วกันอ่าก็อยู่ใน ไอ ดี หลักนะอันนี้คืออันที่จริง ไอ ดี หลักผมไม่คิดจะเปิดหรอกแต่ มือมันมือมันสั่นนะเออคือมันอยากได้มันอยากเปิดเพราะว่า อืมไอ รอบที่แล้วมันก็ไม่ได้นะ ตัวมาซิลมาเซอร์อะไรก็ไม่รู้เลยเออมันก็ไม่ได้อะ เออ ก็เลยต้องมาเปิดเนี่ยแหละมันอยากได้จริงมา เอาตัวไหนมาก็ได้นะเออคือที่ผมไม่คิดอยากจะ ผมอยากจะเก็บเอาไว้นั่นก็เพราะว่าเออ ผมอยากจะวิ่งอ่ะเอาง่ายๆผมอยากจะวิ่งแล้วเพราะว่าอยากจะได้เกียร์ แสงมืดอ่ะ เพราะว่า แม้แม่งไม่มีแสงมืดมันก็ไม่ไหวนะ เกียร์ ค่อนข้างยุ่งยากก็เรื่องเลยเปิดก็เปิดไม่ได้โคตรแย่เลยนี่วะ เออ โอ้ย โอ้ ไอ้เจ้าโยโอ้โหแม่งไอ้กลัวมึงจะออก เอ้ย เอ้ยกลัวมึงจะออกก็มึงโย เอ้ยได้เว้ยออกไป เชี่ยในที่สุดแม่งก็ออกก็ที โยเอออย่างน้อยก็เปิดได้ โอ้ย มารอบสุดท้ายเลยนะเออไปไอดีถัดไปกันดีกว่านะเออไปกัน โอเคมากันต่อกับที่ ไอ ดี สองนะโอ้โห ไอ ดี หลักในที่สุดกว่าพี่แกจะออกลงโอ้ย มาสักที เออดีนะที่ได้อะ ดีนะที่ได้อะ มากันต่อไปไอดีนี้กันไอดีนี้คือจะได้ไม่ได้ก็ไม่ว่านะเพราะว่า เอ่อ ไอดีนี้นะมันไปทางสายกันบิเอ่อไม่ใช่กันสายบินแล้วอ่ะเฮ้ยแต่จะว่าไปถ้าได้สักตัวที่มัน โคนเพื่อนก็น่าจะดีกว่านี้นะ เออ อ้าวเน็ต เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคมาแล้วเมื่อกี้แม่งเน็ตหลุดว่ะเออเน็ตหลุดมามามากันต่อ จัดไป อ่า จะว่าไปถ้าหากได้ ถ้าหากได้ ล่าง ตัวโคนตัวโคนเออจะว่าล่างโคนอะไร เออตัวโคนโคนเพื่อนเออ เออมันก็ดีเหมือนกันนะ มันก็จะปล่อยตัวได้เยอะๆ เออเอามากันศัตรูได้ก็ก็ดีนะเออ เอาละรอบสุดท้ายแล้ว ออกไหมเหมือนกับ ไอ ดี หลักไหม จะได้หรือเปล่า เออ เรียบร้อย ไอ ดี สองก็เกลือไปนะเรียบร้อย โอเคมากันต่อกับที่ ไอ ดี สามนะ เออ เออ ไอ ดี สามเนี่ยโคตรอยากได้เลย เพราะสาเหตุง่ายๆ จะมีโกไว้เพื่อ คือมัน มันมีเกิน ร้อยยี่สิบ ตัวได้แล้วนะ ไอ ดี นี้นะ คือผมดูมานะ คือมันเปิดไม่ค่อยได้ อ่า เอาง่ายๆมันเปิดไม่ค่อยได้ ไอ ดี นี้นะ หลักๆเนี่ยมันจะเปิดได้แค่ตัวแสงไม่ก็ตัวมืด อ่า หลักๆมันเปิดได้แสงมืดนะ แต่ไอ้ ไอตัวพวกเนี้ย พวกโคโลโบอย่างเงี้ยมันไม่ออกให้ ไอ ดี นี้นะ คิดว่า ไอ ดี นี้ดวงมันจะดีนะ เพราะว่าแรกๆ แรกๆที่ผมสร้างมาน่ะ มันก็ดวงดีนะ แต่หลังๆเริ่มมันไม่ดีแล้วฮะ โอ้โห เหลือแค่ใบเดียวซะด้วย อ่ะ ใบเดียวไม่เพิ่มเรทแล้วกันนะ เออ ลองแบบไม่เพิ่มเรท บางทีมันอาจจะแบบว่าหลุดตู้มาก็ได้ เออ โอ้ เรียบร้อย สรุปไม่หลุดนี่หว่า เอาไงดีว่า เกียร์เนี่ย เออ อันที่จริงมีฟรีเลนนะ เปิดเลยแล้วกัน อ่ะ ลองเปิดเกียร์เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่า ธาตุไฟ อ่า เกียร์ธาตุไฟ เพื่อให้ฟรีเลน ไอ ดี นี้นะ ออกมาทีเถอะ เจ็ดแปดก็ได้ เจ็ดแปด เจ็ดแปด โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เกลือ เกลือจริงว่ะ เออ เหมือนแบบ นั่นแหละ เหมือนทิ้งรูบี้ไว้เล่นๆ เซ็งว่ะ เลยลายรูบี้แม่งเลย เกียร์ดีๆมันมักจะไม่ค่อยออกอะนะ โอเค จบแค่นี้อะ ไปกันต่อกับ ไอ ดี ถัดไป ไอ ดี อะไรวะ มา มาต่อกับที่ ไอ ดี สี่ กันเลย เอ่อ ผมขอเปลี่ยนภาษาหน่อยนะ พอดีว่าอยากจะทดลองหน่อย เออ คือเห็น เห็นคนต่างชาติเปิดได้เยอะอยู่นะ ก็พอๆกับไทยเลยแหละ เออ คือผมไปดูมานะ ก็เลยอยากลองเปลี่ยนภาษาหน่อยเผื่อมันออก นั่นไง นั่นไง <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ โอ้ย นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลย ได้เฉย บักโยกู เออ ให้มันได้อย่างนี้หน่อย เออ จะว่าไปคลิปนี้ คลิปนี้น่าจะลงแล้วน่าจะดีนะ เออ โอเค ลองเผื่ออาจจะได้น้องหัวม่วงก็ได้นะ ลองเอาตู้ที่ไม่เพิ่มเรทดูดิ เผื่ออาจจะออกก็ได้ เพราะว่า ถ้าได้มาเนี่ยก็ เออว่ะ ลืมไปเลยว่าอันนี้มัน ไอ ดี สี่นี่ว่ะ เออช่างมันเถอะ ไอ ดี สี่ ดวงมันดีเกินแล้วก็กบเนี่ยน่าจะปั้นได้แค่ตัวเดียว ก็อาจจะไอ้เจ้าโอโยก็ได้แหละ เออ ดูทรงแล้วน่าจะปั้นได้แค่ตัวเดียวด้วยซ้ำ น่าจะประมาณสัก เกือบ เกือบสามสิบตัว กบดำ น่าจะเหลือแค่สามสิบตัวแหละ เอาละ สุดท้ายแล้ว จะได้ไหมน้องผมม่วงเนี่ย ชื่ออะไรวะผมจำชื่อไม่ได้แล้ว อ๋อเรียบร้อย เกลือจาด เอ่อ เอาเกียร์สักหน่อยไหม เดี๋ยวผมขอไปหารูบี้สักหน่อยนะ พอมีไหมว่า ไหนดูดิ จะมีรูบี้ให้ไหม เอ่อ เน็ตหมุนช้าจังวะ อ่า ห้ารูบี้ เหลืออีกห้ารูบี้ เดี๋ยวผมไปปั้นไอโยแป๊บหนึ่งนะ อ่า เพื่อเอาห้ารูบี้ มา เพื่อห้ารูบี้แล้ว อ่า เพื่อห้ารูบี้แล้วนะ เอ่อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อืม ถ้าหากได้ช่อง เอ่อ ช่องตกแต่งน่าจะดีมั้ง เปิดอันไหนดีวะ อ่ะ เปิดด้านบนเนี่ยแหละ เออ เอาลองแบบเพิ่มเรทแล้วกัน คือไม่กล้าหย่อนไอ้ ไอ้ตู้ไม่เพิ่มเรทอะนะ เออ แต่ แต่ที่จริงมันก็คงไม่ต่างหรอกละมั้ง เออ โอ้โห เจ็ดแปดก็ได้ เจ็ดก็ดี เจ็ดก็ได้นะ แปดยิ่งดี มันไม่ออกให้เลยเหรอวะ ดาวที่มีปีกสามดาว ดาวที่มีปีกสามดาว โอ้โห เกลือว่ะ เฮ้ย จะหาอีกห้ารูบี้ นี่มันเมื่อยทำไมวะ เออ ไป ไอ ดี ถัดไปกันเถอะ โอเคมากันต่อกับที่ ไอ ดี สุดท้ายนะ ไอ ดี พิเศษ ส่วน ไอ ดี พิเศษนี้ก็มีไอ้เจ้าโยอยู่แล้วนะ แล้วก็ได้รีวิวไปแล้วแหละ เออ ก็เกียร์ เกียร์โคตรกากเลยแหละ เพราะว่าเป็น ไอ ดี ที่ไม่มีเกียร์ ให้ให้กับธาตุธรรมดาเลย เออ มันมีแต่อะไรเกียร์มืด เออ แต่ก็เผื่อมันออกฟุตบานะ ก็เลยมาเปิดหรือไม่ก็ ถ้าหากมันได้เจ้าโยมาอีกตัวเนี่ยก็ ระหว่าง ระหว่างเอ่อเพิ่มเก้าดาวหรือไม่ก็เออ เล่นสองตัวไปเลย เออ อารมณ์มันจะประมาณนี้แหละถ้าหากมันได้นะ แต่หลักๆก็มาหาฟุตบาทเนี่ยแหละ ไอ ดี นี้เนี่ย เออ เอาละ เอาไงดีวะ อ่ะ หย่อนเกียร์สักหน่อยแล้วกัน หย่อนเกียร์ หย่อนเกียร์ ล้างเกลือจากตู้นี้สู่ตู้หน้าหรือเปล่า ว่าแล้ว เออ ล้าง ล้างก่อน ล้างเกลือ เอาตู้นี้แหละ เออ ลองไม่เพิ่มโอกาสดิ จะว่าไปมันก็แอบเกลืออยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นแหละ เออ ก็นะ อย่าหาบอกว่า ไม่เกลือแม่งกลายเป็นเกลือแบบชิปโกเลยนะ โอ้ เออ น้องหัวม่วงว่ะออกเว้ย เออ ชื่ออะไร อ๋อ ชิอง เออ ใช่ ชิอง เออ ผมจำชื่อไม่ได้ อ่า ตัวนี้ เออ ออกมาหน่อยก็อาจจะปั้นอยู่นะ เออ อาจจะปั้นอยู่ ปั้นอยู่แล้วแหละ เออ เพราะว่า ไอ ดี นี้ก็มีกบน่าจะสักสี่ โอ้ พุทธบามาไงวะ เอ้ย เออ พุทธบาแม่งมาไงวะ เอ้ย มาแล้วน้องมาแล้วโว้ย เออเนี่ยเลยที่ผมอวยเนี่ย อันนี้ก็ปั้นชัวร์เลยนะ ปั้นชัวร์ เออ รอบสุดท้ายหรือเปล่าวะ เออ รอบสุดท้าย แม่ก็นึกว่าไอ้ ไอ้เจ้าหัวมอสมันจะมาซะอีก แหม ไอ้เจ้ามอส มอสถัง มอสถังขยะ เออ เออ ได้ไงวะเอ้ย ได้ double ด้วย เออ รอบ รอบสุดท้ายที่ผมได้ double นี้เนี่ย น่าจะ โอ้ นานอยู่นะ ตั้งแต่รอบเมกุมินกับอคัวเลยอ่ะ เออ สองปีได้แล้วมั้ง ที่ผมไม่เคยได้เบิ้ลแบบเนี้ยนะ น่าจะสองปีเลยแหละ เออ น่าจะประมาณนั้นมั้ง เออ โอ้โห จบได้สวยงามว่ะ เออ แต่เกียร์ไม่มีนะ ไอ ดี พิเศษเนี่ย <laughs> ไอ ดี พิเศษเกียร์ไม่มีแต่ตัวมีนะจ๊ะ เออ เดี๋ยวไปรีวิวทีหลัง บาย